ຄົນບໍ່ຖືກນິນທາບໍ່ມີໃນโลก พระศาสดาตรัสกับอตุลอุบาสก ผู้มักเที่ยวจับผิดพระสงฆ์และติฉินนินทาว่า ดูราอตุละ การนินทาหรือการสรรเสริญมีมาแต่บูฮาน บ่แม่นหาก็มีในวันนี้ คนย่อมนินทาแม่นผู้นั่งนิ่ง แม่นผู้เว้าหลาย แม่นผู้เว้าพอประมาณ นัตถิโลเก อนินทิโต คนบ่ถูกนินทาบ่มีในโลก บุรุษผู้ถูกนินทาโดยส่วนเดียว หรือถูกสรรเสริญโดยส่วนเดียว บ่มีมาแล้วในอดีต จักบ่มีในอนาคต และแม้นในขณะนี้ก็บ่มี